วันนี้เราเดินทางมาถึงวัดโพธิ์ทองนะครับทุกท่าน พาครอบครัวนะครับ มาไหว้ โอ้ เดี๋ยวค่อยออกมาเสี่ยงโชคนะครับ วัดโพธิ์ทองนะครับ หลวงพ่อวรา ไหว้องค์พ่อพญาครุฑต้อนรับปีใหม่กันนะครับ สวยมากเพื่อนๆ ต้องบอกว่าวัดสวยมากนะครับ อยู่ที่พระราม 2นะครับ พระราม 2จอมทอง ครับ ดูศาลาสินะครับ อันนี้คือเข้าพบหลวงพ่อเหรอ สวยมาก
เอาชุดใหญ่ใช่ไหมพ่อ
ใช่ เอาเป็นชุดเลย
เอาชุดใหญ่อยู่นั่น
เออเอาชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่นะครับทำบุญ100
อันนี้ชุดเล็กใช่ไหม
มีน้ำมีอะไร อ๋อ ชุดใหญ่คือจะมีอันนี้ด้วย มีข้าวเหมือนพวกข้าวตอกอะไรแบบนี้ปะ วัตถุมงคลที่วัดก็มีให้บูชานะครับนี่ผ้ายันต์ โอ้สวยจัดเลยองค์นี้ สวยมาก ท้าวหิรัญ ท้าวหิรัญพนาสุร
ต้องไหว้ใช่ไหม
วัตถุมงคลวัดโพธิ์ทองนะครับ
พัน
สวยอ่ะ
ทำมันแบบเหรียญห้า
เป็นเหรียญห้าครุฑอะนะ เออสวยวะ โอ้โหราคา
พัน
เนี่ยองค์นี้สวยเนี่ย 3,900เห็นปะ รูปหล่อ
แล้วที่500นั่นคืออะไรเป็นเหรียญแหละ
ไหน
นั่นน่ะ นั่นน่ะในกล่อง
เป็นรูปหล่อ สวยอะ ที่วัดก็มาบูชาได้นะครับวัตถุมงคลที่วัดยังมี เนื้อเงินเหรอ1,200เหรอ คุด500เนี่ยนะ คุด อันนั้นทองคำ ใช่ไหม15,000ทองคำบริสุทธิ์น่าจะบอกไม่แต่อันนี้น่าบูชาเนี่ยผมอยากได้ไปตั้งวัด เดี๋ยวกลับไป ค้าขายดีมีโชคลาภเดี๋ยวต้องจัด 3,900ไปเราไปไหว้หลวงพ่อก่อน อันนี้คือชุดใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ทำบุญเท่าไหร่
100 บาท
100 บาท ได้อะไรมั่งพวงมาลัย
ไม่รู้ว่าต้องไปวาง
น้ำแล้วก็ข้าวตอกดอกไม้ มีตรงนี้ก็มีพระพรหมด้วยมีพ่อพระพรหมด้วยนะครับพระพรหมนี่ต้องไหว้นะเพื่อนๆครับ ความเชื่อก็แบบสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับอะไรแบบนี้ ไหว้ก่อนไหม
ผมมีหลายจุด
อ๋อ แล้วเราต้องไหว้จุดไหน อันนี้พญาสุบรรณพญาครุฑพญาสุบรรณ
จุดนู้น อันนู้นก่อนแม่ จุดที่หนึ่ง
เนี่ย
อันนี้คือจุดที่หนึ่ง
ไหว้องค์นี้แหละนี่แหละ
เก้าดอก ถือพวงมาลัยในมือแล้วก็ท่อง
อ๋อมีหลายองค์พ่อเหรอมีพญาครุฑสุบรรณมีอะไร นะครับ อันนี้ครอบครัวผมนะครับก็อยู่ในกรุงเทพ ไม่ไกลด้วย มาไหว้ขอพรได้นะครับ
ต้องกรอกน้ำหมดเลย
ก็พญาครุฑนะครับทุกด้านนะ อยู่ที่เราแหละนะครับแต่ผมมั่นใจว่าองค์พ่อประทานได้ทุกด้าน นะครับ
อยาก
วิธีไหว้นะดูนะ
ก็นำของทั้งหมดไปวางที่แท่นบูชา เว้นเทียนดอกบัว
9 ดอกพร้อมถือพวงมาลัย1 พวง
และจุดหลังจากไหว้ทั้งสามองค์เสร็จ
ต้องถือพวงมาลัยหนึ่งพวง
แล้วท่องคาถาตามป้าย
ก็
คาถาตามป้ายอยู่ไหน
ท่องคาถาตามป้าย กล่าวคำข้าพเจ้า
อ๋อนู่นนะคารุปิจะนั่นแหละอิติมันตังนั่นแหละเห็นไหม พอท่องตามป้ายเสร็จแล้วก็
น้องเหรอ
ขอแล้วก็กล่าวบอกชื่อนามสกุลโอเคเราจับพร้อมกันเลยน้องตังจับกับย่าจับกับปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรากล่าวพร้อมกันเลยก็ได้มั้ง ใช่ไหม ไหนพวงมาลัยฉันมีปะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นชุดเดียวกันหรือยังไงแม่
ชุดเดียวกันเราไหว้ที่เดียวเลยไม่เป็นไรหรอก
เออทูบจุดได้แค่
ก็ไม่เป็นไรก็ถือด้วยไงเดี๋ยวถวายด้วยเธอก็นำ
เทียนยังไม่จุดแม่เทียนจุดสุดท้าย ก็จุดสุดท้ายเอาเทียนวางไว้ก่อน
ธัญพืชเทียนถวายถ้าถวายชุดใหญ่แด่องค์พระพญาครุฑเวชยันต์ขอให้ท่านได้โปรด รับ
ได้เงินนะ
เทียนดอกบัวจะจุดหลังจากไหว้ทั้งสามองค์เสร็จ ไหว้ทั้งสามองค์
เบอร์ชื่อนะ ก็ชื่อพ่อ
ไหว้ทั้งสามองค์หมายความว่าอย่างไร หมายถึงว่าต้องสามชุดเหรอ ใช่ไหม
ใส่รองเท้าไปก่อนก็ได้มั้ง เสร็จแล้ว ถือพวงมาลัยหนึ่งพวงในมือ
พวงในมือ
อืม
แล้วก็กล่าวคำถวาย ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลบ้านเลขที่
ท่องคาถานู้นก่อน
ตามป้ายก่อน
ต้องไปท่องคาถา
อ่ะ ตามหนูก็ได้
อ่ะ ตั้งนะโมก่อน
เอายัง เอานะ
เออ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. คะลุปิจะกิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ข้าพเจ้าชื่อนายกฤษณะ หีบไสสงค์ บ้านเลขที่ 2/2 หมู่ 3 ตำบลท้ายตลาด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ขอน้อมถวายน้ำพวงมาลัย ธัญพืช เทียน แด่องค์พ่อพญาครุฑเวชชัยยันต์ ขอให้ท่านได้
ขอให้ท่านได้
โปรดรับและโมทนาด้วยเทอญ สาธุ
นำของทั้งหมดไปวางที่แท่นบูชา
เสร็จแล้วให้นำของทั้งหมด
นี่ไง
ไปวางที่แท่นบูชา
แท่นบูชา ก็วางนี่
แท่นบูชา
นู่นใช่ไหม ที่วาง
แท่นบูชา
นู่นก็ตรงนี้ปะหรือตรงนู้น
น่าจะตรงนี้แหละ
ก็ตรงนี้นะเขาก็วาง
เออ
แล้วพวงมาลัยไปคล้องนู่น แล้วก็ปัก
ก็คือปกติเขาให้ถือ ใช่ไหม
เขาให้ถือ
ปกติเขาให้ถือ ไม่เป็นไร แล้วก็เอาเทียน เอาธูปไปปัก เอาเทียนไปจุด
เทียนยังไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ย ทั้งหมดวางแท่นบูชา เทียนดอกบัวจะจุดหลังจากไหว้ทั้งสามองค์เสร็จ
ใช่ สามองค์เสร็จโน่น เสร็จโน่นก่อน
ต่อไป
น้องก็ยัง
ขอให้มีเงินมีทองบำรุงพระพุทธศาสนา มีเงินมีทองในการเลี้ยงดูพ่อแม่บุพการี ขอให้ ผู้ที่ มีเงินมีทองในการที่จะ ดูแลกตัญญูต่อบุพการี ขอให้เถิด สาธุ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ วัดโพธิ์ทอง พระอาจารย์วรานะครับ ก็ มีผู้คนมากราบมาไหว้นะครับ เยอะแยะเลย เป็นอีกหนึ่งวัดที่ น่ามากราบไหว้ มากๆนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ ขอพี่กุมารแล้วก็องค์พ่อพญาครุฑ จับลูกปิงปองโดยลูกชายของผมเองนะครับ
มา ขอโชคขอลาบ ขอโชคขอลาบ
เอายัง มาให้พ่อดู อะไร สี่ เอาละ ตั้งใจนะ ตั้งใจนะ
<laughs>
อ่านไม่แน่หรอก
เลข 9 แล้วเนี่ย
หนูหยิบขึ้นมา หนูเห็นเลข 9 ก่อน
อ่ะ โอเค ก็ขอให้ FC ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ สวยไหม ขอองค์พ่อยัง ขอองค์พ่อยัง